สวัสดีค่ะ วันนี้มา unbox สินค้านะคะ ก็เพิ่งมีโอกาสว่างมา unbox กันนะคะว่าวันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะคะ วันนี้คือรุ่น OPA 809 นะคะตัวนี้เนี่ยเป็นชุด Combo Wireless นะคะ ก็ใน box ก็จะมีตัวคีย์บอร์ด แล้วก็มีเมาส์ Wireless นะคะ เดี๋ยวลองมาแกะกันนะคะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะอ๋อจุดสำคัญที่ควรจะต้องดูก่อนเลือกซื้อก็คือตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ เขาจะมี mark จุดสีดำค่ะว่าคีย์บอร์ดชุดนี้เนี่ยสีอะไรนะคะ เพื่อป้องกันการหยิบผิดนะคะ ก็ชอบสีอะไรก็เลือกตามนั้นเลยนะ โอเค มาลองแกะกันเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ข้างในหน้าตาแบบนี้ค่ะ มีพลาสติกหุ้มอย่างดีเลยนะคะ ป้องกันพวกฝุ่นละอองต่างๆ แล้วก็พวกรอย scratch หรือว่ารอยขนแมวอะค่ะ โอเค อันนี้แกะออกมาแล้วข้างในเป็นสีชมพูนะคะ ข้างในเป็นสีชมพูค่ะคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยค่ะ คือไม่มี numeric key นะคะ เป็นคีย์บอร์ดแบบสั้นเหมาะสำหรับแบบพกพา ตัวนี้receiver จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตึงใส่แบตเตอรี่ 2A นะคะ แล้วก็ receiver เขาจะอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งคือปุ่มคีย์บอร์ดแบบนี้มักจะเสียงดัง แต่ว่าตัวนี้เราพัฒนาออกมาให้มันเสียงเบาค่ะ เพราะว่าป้องกันคนข้างๆโมโหเอานะคะว่าโอ๊ยรำคาญจังเลยทำงานอะไรเยอะแยะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะออกมาเสียงไม่ดังมากนะคะ ก็จะเบาๆแล้วก็มาดูเมาส์กันนะคะ เมาส์ก็ห่อมาด้วยอย่างดีเหมือนกันแกะออกมาพื้นผิวก็จะเป็นไม่ใช่ glossy นะคะ จะเป็นพื้นผิว matte นะคะ เวลาเราจับเนี่ย เวลาเราเหงื่อออกมันก็จะไม่ลื่นนะคะ แล้วก็ปุ่มก็ลื่นไหลดีค่ะ แล้วก็ตัวนี้receiver ก็จะอยู่ข้างในอ่ะพี่อันแกะให้ดูนะคะreceiver อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยหา receiver ไม่เจอ ต้องแกะข้างในดูก่อนนะคะ receiver อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใช้ถ่าน 2A เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าจะอยาก connect กับเมาส์อย่างเดียวก็เอาตัวนี้ connect อย่างเดียวได้นะคะ ก็คือ two in one นะคะ ใช้ receiver อันเดียวแล้วก็ connect ได้ทั้ง 2 ตัวค่ะ ก็ในชุดของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีเมาส์กับคีย์บอร์ดนะคะ ซึ่งคุณสมบัติพิเศษที่บอกไปแล้วตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเป็น silent click เมาส์เองก็เป็น silent click ค่ะ ก็คือเนี่ยลองกดดูไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะไม่รบกวนคนข้างๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ใช้งานลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลอง ไปใช้ดูนะคะ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน สีชมพูแหววเลย แล้วก็ ผู้ชายก็สามารถสีดำได้ หรือว่าผู้ชายที่ละมุนละมุนก็สามารถใช้สีเทาได้นะคะ ก็มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีเลยเพิ่งเข้ามาเดือนเดียวเองนะคะ ใกล้จะหมดสต็อกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเรานะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทั่วไป แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ เรามีจัดจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ